อาโก้ยทุกคน หัวสิปวดแล้วบัดหมูตัวเขายิงนี่ก็คือมันไม่ได้ลงมาทางเฮานะทุกคน เขายิงปุ๊บมันไปนาเลยนะ ไปนาเลยมันนี่หมู อีกตัวหนึ่งตัวมันลงมาเฮาคือหมูที่มันตื่นนะ
ไปกันนะพานละมูลมีรสชาติแล้วนะ
ว้าย
รสชาติแบบต่างหมู่โลด
รสชาติแบบเสียบท้องคิ้วๆเลยนะ
รสชาติแบบ กรอบนอกนุ่มในเลยนะ
สบายดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ก็หารัดคือเก่า แต่ว่ามันสิขึ้นไปล้างป้อมนะเพราะว่า เฮาก็เอะใจว่าหมูตัวเฮายิงหั่นรู้สึกว่ามันสิถือทุกคน ถึงมันสิบ่ถือลูกโดดก็ตามแต่อาจสิถือลูกหวานนะ ก็ใช่ว่าถือหามาเบิ่งในคลิปตัวเฮาถ่ายเนี่ย ตัวที่มันมาหั่นบ่แม่นตัวที่เฮายิงนะทุกคนตัวที่มันโดดมาหาเฮา ตัวที่เฮายิง มันไปตามจ่ายไปเลยนะ ลูกหวานก็ทำถือหัวกันน่าสิตายนะทุกคน โอ้ยเอาเดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่ง ว่ามื้อนั้นเฮาบ่ได้นำนะ นำตัวมันลงทางหลุมตัวมันถีมันบ่ได้ถือนะ เฮาก็เดี๋ยวมันคักเนาะ เดี๋ยวสิไปนำเบิ่งก็สิขึ้นไปลัดเทิงๆแน่หั้นแหละก็เลยอย่าเกินไปนะ มีสองสาเหตุ หาเราเพิ่นแหละล้างตอนแหละให้สิขึ้นไปนะ แล้วเบียดขึ้นเบื้องนี้ มาเบิ่งกลับนี่จะหน่อยกลับใจไปหลังนึง กับดักเขาให้ได้ บ่ถือบ่เที่ยวนะ กูเอาเลยนะ เราขึ้นไปทางเลยทุกคน เราขึ้นไปทางเลย น้ำคำไหลมาทุกคน หมูมาดุด เดี๋ยวขึ้นไปทางด่วน ยิงไกลเลยทุก ยิงไกลแล้ว ถึกแล้ว สึกเจ็บ ยิงลูกโดด เนี่ยเบิ่งบอลเขายิงทุก ความถึกใสนะ ว่าบินเฉย บ่ถึกแล้ว โอ้บ่ถึก จักบ่อนใด โอ้ ที่บ่อนนี่แหละมันเขียตัว ลูกโดดนะบ่เห็นลูกโดด เป็นลูกบืนจักไปทางใด ฮ่า บ่ได้กินเลยนี่ นี่แหละคันยัดลูกโดด ถ้ายิงไกลนั่น ถ้าเป่าพุ่มพูพุ่มพูมันบ่เห็นคักแน่นะยิงบ่ถึก แต่ว่ามันโมบลงโมบขึ้นนะหายิง มันเคลียร์ หาลูกว่านถึก มันผุใส่เด้ เพราะว่าเฮาบ่แม่นว่าสิเห็นเป่าเต็มมาดีรอนะ โก้คิดว่ามันถือมันแล่นขึ้นบ่ได้ ฮะ อาโก้ยทุกคน หัวสิปวดแล้วบัดนี้ เราเอาถุงลูกปืนมานะ โอ้ยเดี๋ยวโทรว่าให้นายพันละหมูก่อน จังได๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังอยู่เว้ย โอ้ คืนจะหอดจอมผู้นะ มันนี่ยิงไก่แล้วมันมาสิยัดปืนไปเอาลูกปืน
จอบนกอยู่จอบนกอยู่
เฮางานเขาแล้ว ลงทุงลูกปืนไว้อยู่ ทำทึ่งยิงไก่มันบ่ถึกเลยว่าสิยัดบ่มี มือยัดปืนบัดนี้
เออมันได้กันแล้ว
เอามาส่งเฮาหน่อยติโอ้ไก่เป็นซาว
ส่งจะได้เขาอยู่หินกอง
อาโกย ว่าจะไปนำหมูแล้วบ่ได้นำซ้ำเนี่ยนี่ฮะ
ลงมาลงมานี่โบกบักเลิกๆมันนี่มาซาปากนึงปากนึงเมานี่มีแต่ปากกะ
ในซ้าย โอ้ย
โอ้ยนี่นะนี่ทางอะไรมันมีอะไร อย่างผักน้ำนี่ปลาม่วม่วนมันช้า กินเช้านี่ก็โอเคยอดเลย
โอ้ตัวเฮ็ดระบบตัวนี้เนาะ
เฮ็ดไปได้สันมันบ่มีแนวกินเฮ็ดไปแล้วแหละ
ไก่บักใหญ่มันโอ้ยแต่เสียดายเว้ยบ่ถึกยิงลูกโดดนี่บ่ได้เหลืองเว้ย คือสิแม่นดาดมันแล้วมันบินขึ้นบ่ได้เฮาไล่พี่ฮอดถึง เบิ่งสิขึ้นไปเบิ่ง นี่มันฮอดสิแล้วมันบิน
ก็ว่าแล้ว กินหยังละบาด มาลงมาลงมาสิซาบ่ละป่าคาซาหั่นสิเมื่อกับภาษาสิจอบนกต่อเลยนี่
<coughs> ปลาในไสเดี๋ยวนี้
นี่นะในโบกมองอันนั้นขางมานอนนี่นี่มองอันนั้นเด้และห้องละห้างนี่ห้องอันนี้ทางเอาขึ้นนี่มันเป็นโบกโบกมัน มีแต่ปะกังกูงูละงาง
โอ้ยใช่เลยไก่นี่ก็ได้
มันหูดอกมีแต่ปะกังเรื่องเดียวอย่างนั้น
โอ้สิฮอดจอบแล้วนะเว้ย สิฮอดหัวผู้แล้วนะ ไก่ว่าแต่โธ่ คันว่า30คือยานโตบ่เชื่อเฮา
แค่ได้แค่ปากกระสะบ่ ปากกระสะก็เชื่อเห็นนะ ทางขึ้นนะ
มาทาละฮอดปลากระสะสนะนี่ บอล 66บอลเครือหลายๆนี่
ก็แม่นแล้วนะหันมันเคยอยู่
ใช่เลยมันตกเหวเลยบ่จัก
เห็นนะมันลายอยู่แล้ว
เบิ่งเฮาสิส่องหาก็มันบินขึ้นบ่ได้จักว่ามันซุยมันดาดมันบ่ ตกเหวเลยบ่จัก
สองเบิ้งสองเบิ้งเอาพอได้กินด้วยนะ เดี๋ยวยิงนกก่อนเอาไปส่งมาได้เด้อหาเรายิงนกก่อน นี่ยังกะ อันละ เขาว่ามันเป็นมากลงมามาหาซาปาน พอได้กูกิน
บ่ลงสิไปทางใดต่อมันบ่มีลูกปืนสิไปเป็น
ໂອ້
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ໂອ້ ມີນ້ຳເສີຍໄວ້ຢູ່ລຸ່ມ. ຍ່າງມາປານພະເອກ ກໍລົງທຸງລູກປືນ. ໂອ້ໂກຍ ແນວນີ້ກໍເປັນ.
ເຮັດໂລດ ເຮັດໂລດນັ້ນນະ.
ບໍ່ດີໂຕ ຊວນເຮົາກິນກາເຟ ເຫັນບໍ່ ເຮົາຈັບໄປຈັບມາ ລະລັບລະລໍ. ໂທດ. ໄປ ເມືອ ເມືອ ເມືອ.
ເມືອໃສ? ເມືອສາປ້າບໍ່?
ແຮະ ຂອງຕົວຢູ່ເວີຍ ເຫັນກ່ອງ ເມືອສາປ້າແຕ່ວ່າ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ເມືອແຫຼະ. ລົງກ່ອນ ລົງກ່ອນ ເຮົາຢູ່ຫຼັງຕຳຕຶງ ດຽວກ່ຽວໄປພຸ້ນແຫຼະ.
ມາ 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 ເຮີ້ຍ ມາຮັບເອົາເຮົາແດ່. ເຮົາຂຶ້ນມາຈົນຮອດພັກທີສີ່ ຂຶ້ນອີກພັກໜຶ່ງກໍຮອດພັກເທິງນະ ຍ່າງອີກພັກໜຶ່ງກໍຮອດພັກເທິງ. ໂອ້ ວ່າຊິໄປນຳໝູຕົວເຮົາຍິງຫັ້ນແຫຼະ. ຂ້ອຍເບິ່ງໃນຄລິບ ເພາະວ່າເຮົາຖອດມິມໄປໃສ່ໂທລະສັບຫັ້ນ ແລ້ວໄປເບິ່ງໃນຄລິບນີ້ກໍ ມັນດີດແຮງນະທຸກຄົນ. ສອງເທື່ອສາມເທື່ອເຮົາຫຼຽວເບິ່ງແລ້ວ ກ່ອນຊິຂຶ້ນເຮົາກໍວ່າ ໂອ້ ອີຫຍັງ ເຮົາມານຳເບິ່ງເອົາແລ້ວ ໝູຕົວເຮົາຍິງນີ້ກໍຄືມັນບໍ່ໄດ້ລົງມາທາງເຮົານະທຸກຄົນ. ເຮົາຍິງປຶບມັນໄປໜ້າເລີຍນະ ໄປໜ້າເລີຍ. ບັດນີ້ໝູອີກຕົວໜຶ່ງຕົວມັນລົງມາຫາເຮົາ ຄືໝູທີ່ມັນຕື່ນນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ນຳເບິ່ງບາດນີ້. ໂອ້ ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້ ໄກກໍບໍ່ໄດ້ ແຕ່ບໍ່ເຫັນລູກປືນນະ ຈຳໄປແນວໃດ? ບໍ່ໜ້າເຊື່ອເລີຍວ່າຊິເປັນຄົນແນວນີ້ ຂີ້ລືມນະທຸກຄົນ. ຄຳວ່າຂີ້ລືມນີ້ເຮັດໃຫ້ຊິບຫາຍນະ <laughs> ຄືຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຊິບຫາຍແລ້ວນີ້. ໂອ້ຍ ເຮັດໃຫ້ງານອີ່ຫຍັງກໍໄປຕໍ່ບໍ່ໄດ້ນະ. ຢູ່ກຸງເທບນີ້ແຫຼະ ໄປເຮັດງານ ໄປເອົາແຕ່ຕູ້ເຊື່ອມໄປ ສາຍເຊື່ອມບໍ່ໄດ້ເອົາໄປ. ໂອ້ ເຮັດງານບໍ່ໄດ້ອີກ ຈຳເປັນເຈ້ໄດ້ມາສົ່ງມາປະມານຕີ 3 ຕີ 2. ໂອ້ ບໍ່ວ່າເຮັດງານແຕ່ຫ້າງນີ້ມັນຕ້ອງເຂົ້າໄດ້ປະມານ 4 ທຸ່ມນະ. 4 ທຸ່ມນີ້ເພື່ອຊິເດີນເລື່ອງເດີນຫຍັງ ຂຽນໃບເຂົ້າງານອີກ ເຂົ້າແທ້ກໍປະມານ 5 ທຸ່ມ ເພື່ອໄດ້ເຮັດງານປະມານທ່ຽງຄືນ ເຮັດງານບໍ່ເກີນ 2 ຊົ່ວໂມງ ຕີ 5 ນີ້ໝູໄລ່ອອກນະ. ໂອ້ຍ ມັນຄັກ <sighs> ແຕ່ນີ້ແຫຼະ ໄປວ່າຫັ້ນກໍລົງເຂົ້າສານ ມາຈົນຮອດພີ້ ຈົນຊິຂຶ້ນຫົວພູ. ເມືອແລ້ວມັນຢາກປ່ຽນໃຈແລ້ວເດ້ຄົນນີ້ ເພາະວ່າເຮົາຂຶ້ນມາຮອດເຄິ່ງທາງແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເອົາ ລົງເມືອນະທຸກຄົນ ບໍ່ເຮົາບໍ່ມີແນວຍັດເດ້ ຖືປືນເລາະຊື່ມັນກໍບໍ່ຄືແລ້ວ ລະອາຍຕົ້ນໄມ້ເທົ່ານີ້ແຫຼະ ມາຫຍັງບັກນີ້ຊິວ່າແຫຼະ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ເຮົາຢູ່ພຸ້ນນະ มาเบิ่งบ่อนเฮายิงจะมาบ่เห็นลูกปืนไปทางใด ลูกโดดซำนะ ถ้าถืกเครือถืกหยังมันต้องขาดนะเครือ ต้นไม้ต้นกอนี่บ่เห็น ถ้ามันไปต่ำในไส ลงดินก็ต้องเห็นนะ ผุถีบนะ นี่บ่เห็น มันเขี่ยแซกๆ แซกๆ อย่างนี้ มันย่างมา โอ้ มาแต่พุ้น ไก่เป็น 10 พุ้นย่างมา ตัวมาก่อนนะคือตัวแม่นะ ถ้ามั่นใจนะ หมูก็ให้ขึ้นมาเบิ่งอีกเทื่อสอง ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว เลาะลง เลาะเมือคือเก่า โอ้ ถืกบ่อนนี่ เอ้า ยังดี ถืกบ่อนมันไปง่ายแหน่จักหน่อย โอ้ย ถืกแถวถ้ำมิ้น ยังดี เออ ถืกนี่นะ ดีเติบอยู่ จบเฮเลยบัดนี้ โอ้ย เมื่อยครับ ถ้าเฮายัดลูกหว่าน ถืกนะไก่ เพราะว่ามันอยู่เป้าในดิน ยิง เห็นแบบ เวลามันโหมบ ใบตองมันปกมันไว้นะทุกคน เฮายิงผ่าเข้าไปเลยนะ บ่เห็นนะลูกปืน ไปตรวจเบิ่งยังไปทางใด แต่ว่าไก่บินขึ้นบ่ได้นะทุกคน หากคันถืกไก่เนี่ยเห็นนะ ขนมันสิผุ มันสิอันนั้นนะ ไก่นี่ แต่นี่ขนมันยังก็บ่เห็นเหี่ย แสดงว่าบ่ถืก แต่แปลกที่ว่าบินขึ้นบ่ได้ เฮาไล่เฮิงเติบนะจึงสิขึ้นนะ โอ้ แม่นคัก เอ้า เมือบ่อนบาดนี้ เบิดเลย เหตุผลที่อยากขึ้นไปนำหมูตัวนี้ก็คือ ถามอาจารย์เพิ่นว่า ลูกหว่านก็ตาม ถ้ามันถืกหัวมัน บางทีมันก็ตายคือกันนะ ถ้ามันไปถืกจุดใดจุดหนึ่งที่มันสำคัญ เพราะว่าเฮายิงหัวมันนะทุกคน ลูกหว่านนะเชื่อว่าต้องถืก ถืกลูกหว่าน แต่ว่าลูกโดดหั้นบ่ถืก มันต่ำต้นไม้ตัวนั้น อันแหละที่ว่าอยากขึ้นไปเบิ่ง ບັດລົງເລີຍ ມາແຕ່ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຫັນບ່ອນເນາະ ບ່ອນເຮົາຍິງໄດ້ຈັ່ງໃດ ແລ້ວກໍລົງໄປນຳເບິ່ງໂຕເຮົາຍິງນັ້ນນະ. ຄິດວ່າໂຕນີ້ ຄິດວ່າໂຕມັນປົບມາທາງນີ້ ໂຕມັນມາຫາເຮົານີ້ ວ່າໂຕທີ່ເຮົາຍິງ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນນະ ໂຕທີ່ເຮົາຍິງຫັ້ນໄປຊື່ເລີຍ ເລາະລົງຕາມຈ່າຍແລ້ວມັນຊິໂຄ້ງໄປລົງທາງພຸ້ນບໍ່? ນີ້ເຫັນຢູ່ສຽງມັນດີດຫັ້ນ ຂະໆ ຈັກອີຫຍັງ ສອງສາມເທື່ອນະ ຈັກວ່າມັນບໍ່ຈັກ ຈັກວ່າໝູໃຜຊິຈັກ. ແບບເຮົາຍິງທຳອິດ ມັນຕື່ນເດ້ ມັນເຈັບ ມັນກະໂດດໄປເລີຍ ໄປຕາຍບ່ອນບໍ່ໄດ້ໄກກໍມີ ຕາຍບ່ອນໃກ້ໆຫັ້ນນະ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງນະທຸກຄົນ ໂຕເຮົາຍິງ ໂອ້ ໄປນຳ ມານຳໂຕບໍ່ໄດ້ຍິງຫັ້ນ ລົງໄປຫານາຍພານລາໝູຫັ້ນ. ໂອ້ ທ່ຽວໜ້າຄັນໄປເບິ່ງ ຄັນວ່າຕາຍແຖວນັ້ນແຫຼະ ຊິເກັບມາຢູ່ດອກແຂ້ວມັນ.
ຢາກຢູ່ໃສແລ້ວ ມັນຕີມັນຍິງນົກນີ້.
ແຕ່ວ່າໂຕເຮົາຍິງຫັ້ນ ຢ້ານບໍ່ແມ່ນໂຕແຂ້ວ ບໍ່ແມ່ນໂຕແຂ້ວອັນນັ້ນນະທຸກຄົນ ບໍ່ແມ່ນໂຕແຂ້ວອອກນະ ເພາະວ່າໂຕແຂ້ວອອກຫັ້ນມັນແລ່ນມາຫາເຮົາ. ໂຕແຂ້ວມັນເປັນບາງແງ່ສອງອັນ ໂອ້ຍ ອອກຍາວເຕີບແລ້ວ. ສ່ວນໂຕເຮົາຍິງຫັ້ນ ມັນຖິ້ມຂ້າງຊ້າຍແລ້ວ ເຫັນຫົວໂປໂລນີ້ ເຮົາຍິງຫົວມັນນະທຸກຄົນ. ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາຢູ່ນີ້ແຫຼະ ໄກເຕີບນະ ໂຕນີ້ຫາບ່ອນເຮົາປະມານ 2 ກິໂລ. ເອີຍ ມາບ່ອນເຮົາແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ນີ້ຖົງລູກປືນມາຖິ້ມໄວ້ນີ້ ນີ້ ກໍເລີຍຕ້ອງກັບມາ ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້. ຈັ່ງໃດເຮົາ ຊິໄດ້ຫຍັງກິນຕອນເຊົ້ານີ້?
ບໍ່ມີຫຍັງກິນ ບໍ່ເປັນຫຍັງ
ບໍ່ມີຫຍັງກິນ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ອ້າຍ ເອົາ ດຽວຊິພາພໍ່ບ້ານເພິ່ນໄປຖ້ຳເຈຍທຸກຄົນ. ບາງທີເຮົາອາດຊິໄປເຂົ້າຕີເຈຍ ພໍໄດ້ມີແນວກິນເນາະ. ຄັນບໍ່ມີແລ້ວກໍແລ້ວໄປນະ. ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງຖ້ຳເຈຍຢູ່ພຸ້ນ. ເຮັດທ່ານາຍພານລອຍມາກ່ອນ. ອ້າຍ ມາແລ້ວ ຈະໄດ້ໃຊ້ແນວກິນນະ ມາຕິ.
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ໂອ້
ເພາະວ່າມານຳໄກ່ປ່າວ່າ.
ໄປເອົາຢູ່ເທິງພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາຍິງຖິ້ມຢູ່ພຸ້ນ.
ແຕ່ບໍ່ເປັນຕານີ້
ຍິງແລ້ວວ່າຊິຫາລູກປືນ ວ່າມືຈະມາຍັດປືນ ບໍ່ມີ ບໍ່ເຫັນ. ພີ້ ຢູ່ພີ້. ໂອ້ ໄປ
ພໍ່ບ້ານລາວບໍ່ໄດ້ຍິງປືນ ຊິມາປາໃຫ້ລາວລູກປືນ.
ໄດ້ ໄປ
ເຂົາທຳບໍ່?
ໄປວັດເອົາເຈຍ ໂຕມັກບໍ່ແມ່ນຕິເຈຍ.
ໂອ້ຍ ກໍມັກແລ້ວເນາະ.
ໄປທຸກຄົນ ນາຍພານລອຍເພິ່ນມາແລ້ວ ໄປຫາແຍ່ປືນຫຼິ້ນເພິ່ນກໍແຊບ. ນີ້ ຖ້ຳມາຢູ່ນີ້ ມາຖ້ຳແລ້ວບັດນີ້. ນີ້ຄືປາກຖ້ຳ. ເອົາໄໝເຮີ້ຍ ແນວຕີນະ
ຕີຫຍັງ?
ເຈຍ ຕັດ ເອີ ຕີ ຕັດ ນີ້ ນີ້ ເອີ ຕັດ.
นี่อยู่บ่เจีย
มีแล้วเว้ย
กระทุนก็บ่ได้ถือเนาะ
โอ้ย ทำนี่ก็ได้แล้วนะ
นี่คือปากคำ
เอายาวๆหน่อยเลย
แต่ช่วงหน้าฝนเขาว่าน้ำนี่คือเก็บมันแถวนี้หน่อย
ไม่เคยเข้าไปเจอ
โอ้ตัวบ่เห็นเนาะ
บ่กูทำรูปมันหู้
โอ้ตัวนั้นนี่เนาะไปโอ้ย เฮ้ย เห็นบ่เจีย
บ่
โอ้มันหนีมันบ่อยู่เว้ย
พอแต่ช้ำนี่วะ
โอ้มันสิว่าเฮาผู้
ไปเข้าไปได้เนี่ยนะ
หั่นผู้น่ะ
โกโปรได้นะ
เข้าไปบ่ได้เด้อ
หั่นขี้เจีย บ่หันบ่เห็นเจียเฮาก็บ่เข้า
โอ้ยไปเข้าไปกัน
โอ้
ออกบ่ได้
นี่มันทะลุตัวนี้ได้นี่ ตัวนี้กับตัวนี้เชื่อมมาหากัน
ตัวใด
ทางนี้กับฝั่งนี้เข้าไปหา
เข้าไปแล้วบ่ โอ้ยยังไปหาเขาเนาะ
นี่เชื่อมหากันนี่นี่เข้านี่
เนาะ
โอโลมันเข้าพุ่นออกทางพุ่น
งูเหลือมมีบ่
มี
อยู่ในนี่ได้
แม่น
โอ้โห งูเหลือมมีบ่สิ อยู่ในนี่
มีได้
เฮาเข้าไปเลือกหลายเฮาจะเข้าไปหลายเด้อตัวบ่ฮู้จักเด้อ
เข้าไปมันเริ่มหัดซอยไปได้ด้วย
อืม
มันเริ่มใหญ่มีนี่นี่ออกไปได้ด้วย บ่มีนะเกียร์ก็ได้
เวลาเข้ามานี่เจ็บเลยทุกคนเลยนั่นๆทางออกนี่
มาบอนเฮา พอสิเข้าไปตีเจียนในถ้ำน่ะก็บ่เห็นนะ โอ้ห้อยมาจอกเจ้านี่ มันเลาะธรรมดานี่ห้อยมาจอก เลาะแนวทาง โอ้แดดส่องเลยถามเท่านี้ก็ได้ โอ้ ก็ ดังไฟจีเขาทุกคน ตอนเช้านี่มันมีแนวนะ ลาบบ่ตอนนี้ ผู้บ้านหนะลาบบ่ <laughs> มันมีแนวกินนะ เราก็จะฮู้ชะตากรรม มาหาในพันกับปู เอาดังไฟจีเขาแล้วก็เดินทางเมื่อได้บ่นี้ ถือว่าเฮามานอนป่าใน3คืนนะทุกคน อยู่หลังสโก2คืนอยู่นี่คืนหนึ่ง คืนคนดี หาฟืนมาจีเขาจีป่ะ <laughs> เอามา ฉันมากันจะพาดลอยนี่โลดจื้อไปโลด <laughs> ต้องห่วงตัวนี้หัน คันบ่เตรียมการมาแต่บ้าน แจ่วตำมันหลายๆ
ฮะ เห็น
เฮ็ดหยัง
ย่านเพราะว่าติดใหม่มาก อย่าโรคใจ
โอ้ โตก็ปานนั้นเนาะ
โอ้ย
ยังจะมาว่าเขื่อนเบิ่ง อาสิเบิ่ง
อันนี้หมอมาถือ 24596 มันมีตัวนั้น ตัวนี้มัน 24 เท่าใด
โอ้
มันเต็งของเป็นนั่งใส่ในนี่ เป็นนั่งเต็ง
ขี้
ปลดได้บ่รหัส มันว่าผาดผาด
ไปกดจะได้จนฮอดพี้
เดี๋ยว รหัสของมันเองบ่
มาแล้ว
โล โล
อ๋อ
ได้แล้ว
24596
ว่ามาดู
789 789.
ให้มันได้นั่นแหละ
596 596.
มันก็มีสัญญาณเนาะ เอ้า
แอดสองตัว แอดสองตัว
นั่นแหละ คันมันไปเต็งอีหยัง โตจื่อไว้โลด 96 มันอยู่ 0 โตก็กดขึ้นไปให้มันได้ 96 ทีมงานเฮานี่ถือว่าตอนเช้านี้บ่มีแนวนะ ดีแต่ว่ามีข้าว คันบ่มีข้าวแฮงสิซอ <laughs> พ่อบ้านเพิ่นกะว่าสิจี่ข้าวกิน แล้วก็จั่งสิเดินทางเมือ นายพรานละโมเฮ็ดเวียกแล้ว <laughs> ไปกับนายพรานละโมมีรสชาติแล้วนะ
ว้าย
รสชาติแบบต่างหมู่โลด
รสชาติแบบแสบท้องขี้ๆ เลยนะ
รสชาติแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วนะ จี่ข้าวจี่เด้ <laughs> อ้าว
หายห่วง หายห่วง
หายห่วง พ่อบ้านสิลาบกับบ้านนี่แหละ
เฮาบ่มีคำว่าลาบ
ว้าว
ไปได้ทุกที่
ทุกบ่อน
นี่เด้ อันนั้นซั่วเห็ดบด เบิ่ง ชิมเบิ่ง ตั้งแต่เมื่อวานนี่พอดี 23 ชั่วโมงแล้วล่ะ
แปดเทื่อชิม
เห็ดบดนี่บ่บูดเด้
โอ้ย จี่ข้าวจี่กินทุกคน
ทีมงานเฮาแต่ละคน นี่ อาหารเช้าเฮา ข้าวจี่ จั่งใด
หืม
คักอยู่บ่
โอ้ ไคกว่า ไคกว่านอน
ไคกว่าในรอบหลายๆ เทื่อเนาะ โอ้
ช่วงนี้คักแล้ว
ข้าวจี่จ้ำปลาแดกปลาเต่า มีบ่ได้เฮ็ดนะ มีแต่บ่ค่อยนั่นแหละ นี่ นี่
ว้าว
สิ่งที่เขาเฮ็ดก็คือเขาหาแนวกินเป็นเขาหาได้เขาบ่เฮ็ดคือเฮา จนเฮาเนี่ยหาบ่ได้ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้นะ เนี่ยผู้บาดมือ ยังจี
กินเบิดแต่ตัวใหม่มัน
ไปทุกคนมานี่ หลังจากเฮาจีเขากิน แล้วเรียบร้อยก็เดินทางเมื่อย่างเมื่อนะ โอ้ ไปมานี่ แนวกินก็ บ่ได้ตอบสนองอันนั้นร่างกายพอไปได้ กินข้าวจีเนี่ยบ่อยากสมบูรณ์ไปได้แล้ว เมื่อฮะกำลังมาหอดด้านใหญ่ทุกคน ลมแห้งขนาดนั้น จะได้ประมาณเพิ่น โอ้ เพิ่นพาละหมูไปลำลังหมู โอ้ คัก อันนี้ลังป้อม หาย หาย สิฮอดไห้แล้วล่ะ คะแนนแต่มันล่มนะมันบ่อันนั้น มันบ่ห่อนไปได้
โอ้ยนั่งพักผ่อนอีกทน มาชิฮอดไห้แล้ว พักผ่อนจังน้อยจึงลงไปกล้วยเฮาตัดไว้คือสิสุกแล้วล่ะอยู่
เออหำกล้วยแล้ว
พอดีแล้ว เพราะว่าเขาเฮาก็กินบ่ได้เต็มที่เด้ กินข้าวจี่มื้อเช้า อิหยังเอ่ยเอิ้นกันไปเบิ่งอันนั้นบ่
แม่งเรื่อง
บ่เบิ่งดิเด้
บ่นะนี่
แมงเหลื่อม
เอ้ย
โอ้มันตายอยู่
นี่
โอ้ย
ลายลีเฮาออก
ให้มันอันเอาแหน่
นี่
โอ้หลายอีหลีเนาะ
ลายมันไปบัวในใส่ยังบ่ฮู้กัน
เอ้าเบิ่งเด้อขาดำๆนี่ นี่เบิ่งมันไตนี่นี่ โอ้ตัวมารตัวนี้เนาะ
แม่
มารแมงแดงเว้ย
ยังใกล้อยู่บ่นี่นะ
ตายเลยนั่นน่ะ
นี่ นี่
เออดำๆมันเนาะ
จักเขาไปบู
เออเพิ่นมารแมงแดง
จักเขาไปบูในใส่
ลงหอดให้เฮาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวว่าเฮาย่างลงเมื่อเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงนะ หมอดให้เฮานี่กลิบกลิบกลิบติ๊บติ๊บติ๊บ ไผอยู่นี่ บ่มีผู้ใดนะ โอ้ย โอ้ย เฮาหิวข้าวนะเบิ่งกล้วยสุกบ่ เบิ่งกล้วยสุกบ่ สุกหรือบ่ โอ้โหสุกแล้วทุกคน สุกแล้วนี่ สุกแล้วสุกแล้ว นี่อาหารว่างเฮาลงมากินเลย
หมดสองหน่วย
สองหน่วยแล้วปะ ย่างน้ำพันลอยไปทันมานะ เอามาก่อน ตื่นก่อน
ยอด
มังหลาย เต็ม เย็กหนูเฮ้ย บึ้ง <laughs> ไปทุกคน เดี๋ยวเอากล้วยไปให้เอื้อยก่อนหวีหนึ่งนะ มาตัดแต่มื้อนั้นแหละ ไปขายแล้วบ่มัน
กำลังสิออกมาขาย
โอ้ กำลังจะออกไปเดี๋ยวนี้ เอากล้วย
ออกมาบางอย่างนี่ โอ้ ก็ให้กล้วยเลย เอา กล้วยไม้อ่อนค่ะ ก็จีน กำลังจีน
มันอันนั้น มันบ่แข็ง มันบ่แก่คือตัวนี้ ตัวนี้เขาตัดวางคืนมานี่
บ่ เฮาก็ชุกตัวนั้น
แฮเป็นอีหยังอีหนุ ใช่มาตามันบอดข้างหนึ่ง มันเจ็บตาปะ
จักว่าแล่นไปตำอันใหม่ จักว่า
ย่านงูเห่าเฮ็ดมันจัก
เป่าตา
โอ้
มันหากระเซ้านี่หั่นดิ บ่โอ้ย
โอ้
เห็นตาแล้วบ่
ย่านงูเห่าจ้ะ
ตาแล้วบ่ จนอันนั้น
โอ้ ตีลง ปลาดาวสิแล้วบ่แล้ว เหลือแต่ข่อยผู้ มะม่วงนี่พอดี 3 ปีแล้วได้นี่ กงม่วงเฮาปลูกนี่
3-4 ปีมันก็สิมาก็เลย
3 ปี 4 ปีนี่แหละ นี่ ตัวนี้ก็ประมาณ 2 ปีตัวนี้
พ่อบ่ลุงหลายจ้ะ
ฮะ
<coughs> ลุงหลายจะไปขึ้นมาเอา ลุงมาเอาน้ำมันยาขึ้นยานี่
บ่ บ่ได้มาทางตัวนี้ ไปทุกคน ย่างมาหารถเฮาบาดนี้ <laughs> นี่ เมือก่อนทุกคน ได้กล้วยเมือนะ รอบนี้บ่ได้หยัง เอ้า สำหรับวิดีโอนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน มีแต่ขอขอบใจหลายๆ ที่ติดตามรับชม จะได้ก็ถ้าติดตามกันคลิปต่อไปทุกคน โอเคนะ